สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อต้องการสื่อสารไปยังคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะคะ ที่อยู่ในแผนการติดตาม ผลการดำเนินงานนะคะ เนื่องจากว่าทางคณะอนุกรรมการสนับสนุนและติดตามการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอโดยนายอำเภอสุขสำราญนะคะ เป็นประธานคณะอนุ แล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุขสำราญเนี่ยเป็นเลขาในคณะอนุระดับอำเภอนะคะประสานมายังดิฉันนะคะ ซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขต 9 นะคะ ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดระนองเนี่ยนะคะ เข้าร่วมในแผนด้วย แผนการลงติดตามเราไม่ได้ลงทุกกองทุนในอำเภอนะคะ แต่ว่าก็จะลงไปเยี่ยมในกองทุนที่เราคิดว่าจำเป็นจะต้องฟื้นฟู ทีนี้เมื่อแผนมันออกไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าก็มีทางคณะกรรมการนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็ประสานเข้ามาใน2รูปแบบคือ 1 เตรียมอย่างไร กับ 2 สารภาพบาป นะคะ สารภาพบาปโดยอ้างด้วยความไม่รู้อ่ะ เรามาคุยกันในประเด็นแรกก่อน ประเด็นแรกเลย เตรียมอย่างไรนะคะ ก็ต้องขอเรียนแจ้งให้ทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านที่จะต้องได้รับการตรวจเยี่ยมนะคะ การเตรียมก็คือ 1 เตรียมเอกสารของกองทุนหมู่บ้านของท่านที่มี ทั้งหมดเลย นะคะ ทีนี้ท่านมีอะไรท่านเอามาให้หมด นะคะ แต่ถ้าแจกแจงที่ควรจะมีนะคะ นั่นก็คือ 1 ระเบียบ กองทุนหมู่บ้านของท่าน อันนี้คืออันแรกที่สำคัญที่จะต้องมีนะคะ อันที่2 เอกสารที่เกี่ยวข้องกับกองทุนหมู่บ้านทั้งหมด เกี่ยวกับงบการเงิน นะคะ งบการเงินก็ต้องประกอบไปด้วย งบดุล งบกำไรขาดทุน งบทดลองนะคะ สมุดบัญชีรับจ่าย รายการจัดสรรผลกำไรต่างๆ รวมถึงสมุดบัญชีธนาคารทุกเล่ม ไม่ว่าจะเป็นเล่มที่หมดไปแล้ว เล่มที่เจาะไปแล้วหมดไปแล้ว เล่มในเล่มเก่าๆ ก็ขอให้เอามานะคะ อัปเดตเป็นปัจจุบันทุกเล่ม เอกสารที่เกี่ยวกับสัญญากู้ นะคะ สัญญากู้ยืม หนังสือรับสภาพหนี้ หนังสือสั่งจ่ายเงินกู้ หนังสือชำระคืน ใบเสร็จ อันเนี้ยต้องขอดูด้วยนะคะ และ ที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องของการเบิกจ่ายผลกำไร หลักฐานการใช้จ่ายผลกำไรของกองทุนหมู่บ้าน อันเนี้ยก็ต้องขอดูด้วยเช่นกันค่ะ เพราะทาง คณะที่ลงไปคณะตรวจเยี่ยมนะคะ เราจะได้รู้ใน สถานการณ์ของกองทุนของท่านว่าควรที่จะมีการพัฒนาหรือแก้ปัญหาอย่างไร นะคะ เช่น ถ้าท่านทำสัญญาไม่สมบูรณ์ เราก็จะต้อง ไปดูว่าสัญญาที่ท่านทำเนี่ยมันมีความละเอียดรอบคอบหรือมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะได้ปรับรูปแบบแล้วก็เสนอในสัญญาที่มันรัดกุมกว่าเดิมให้กับท่านนะคะการสั่งจ่ายเงินกู้มันเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพ.ศ. 2000ว่าด้วยการจัดตั้งและบริหารกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพ.ศ. 2551 หรือไม่นะคะรวมถึงการเบิกจ่ายผลกำไรของกองทุนหมู่บ้านเช่นกันค่ะ ตรงนี้ดิฉันต้องขอเน้นย้ำก่อนนะคะว่าต้องขอทำความเข้าใจกับทุกกองทุนเลย เงินบัญชีที่1ก็คือมีเงินทุนที่ได้จากรัฐบาลที่จัดสรรโอนเงินให้กับกองทุนหมู่บ้านเพื่อนำไป บริหารจัดการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกตามระเบียบนะคะนั่นคือรัฐบาลเป็นเจ้าของเงินนั่นคือเงินงบประมาณแผ่นดิน เงินงบประมาณแผ่นดินรายได้ที่เกิดจากงบประมาณแผ่นดินนั่นคือรายได้ของแผ่นดิน เพียงแต่ว่ากองทุนหมู่บ้านได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำคืนคลังแต่ระเบียบที่ดิฉันได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะได้กำหนดให้กองทุนหมู่บ้านนำไปจัดสรรโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง นะคะ เงินบัญชีที่2คือเงินออมสัจจะหุ้น ที่สมาชิกนำมาฝากไว้กับกองทุนหมู่บ้านนั่นคือสมาชิกเป็นเจ้าของเงินนะคะเพราะนั้นในการที่เราได้ผลกำไรจากบัญชีที่2เราก็ต้องนำไปจัดสรรปันผลให้กับสมาชิกที่เป็นเจ้าของเงินให้ได้มากที่สุด เงินบัญชีที่3คือเงินกู้ต่อยอดธนาคาร ในหลายกองทุนค่ะเข้าใจผิดว่าเงินกู้ต่อยอดธนาคารไม่ใช่เงินของรัฐ แต่เดี๋ยวก่อนดิฉันจะขอชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่า เงินกู้ต่อยอดธนาคารแม้ว่าคณะกรรมการจะเป็นผู้ค้ำประกัน แต่ผู้กู้คือผู้ได้เงินนั่นก็คือกองทุนหมู่บ้าน เมื่อกองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็นลูกหนี้ ไม่ได้มีสถานะเป็นผู้ค้ำนะคะเป็นผู้กู้แต่คณะกรรมการคือผู้ค้ำเพราะนั้นผู้กู้คือผู้ที่กู้เงินธนาคารนำมาใช้จ่ายหรือตามวัตถุประสงค์ที่กู้นั่นก็คือนำไปปล่อยกู้แล้วเกิดดอกผล กองทุนหมู่บ้านเป็นของแผ่นดิน เพราะนั้นรายได้ที่เกิดจากเงินกู้นี้ท่านจะต้องนำมาจัดสรรตามระเบียบเช่นกันค่ะ ไม่ใช่เป็นรายได้ของคณะกรรมการ หักจากการที่ท่านเอาไปจ่ายดอกเบี้ยธนาคารเหลือเท่าไหร่ท่านต้องแจกแจงจัดสรรและรายงานให้กับสมาชิกได้ทราบด้วยค่ะ นะคะ ทีนี้มาในเรื่องของ ประเด็นที่2คือการสารภาพบาป ค่ะ ประเด็นที่2นะคะประเด็นสารภาพบาปก็คือตั้งแต่มีแผนจากทางคณะอนุอำเภอลงไปนะคะ ก็มีกองทุนหมู่บ้านที่ โทรเข้ามาเพื่อที่จะสารภาพบาป ก็แบ่งออกเป็น2กรณีอีกค่ะ ก็คือกรณีแรกโทรมาบอกว่า เขาได้บริหารงานผิดพลาดเขาใช้คำว่าผิดพลาด ดิฉันก็ฟัง บริหารงานผิดพลาดโดยการที่ทุกครั้งที่มีการรับชำระเงิน ซึ่งเขาเก็บเป็นรายปีนะคะ เขาก็ นำเงินที่เก็บได้ไม่ว่าจะเป็นต้นและดอกเบี้ย ไม่ได้นำฝากเข้าธนาคารค่ะ ปล่อยกู้ไปในวันเดียวกันเป็นเงินสดเลย นะคะโดยดำเนินการอย่างนี้ มาตลอด ด้วยความไม่รู้ ถามว่าดิฉันรับฟังไหมดิฉันรับฟังค่ะ ทีนี้กรณีที่2ก็มีอีกกองทุนหนึ่งก็โทรมาบอกว่า เขาก็ได้บริหารงานผิดพลาดด้วยการที่เก็บ เงินต้น แล้วดอกเบี้ยมาแล้ว นะคะแล้วก็เงินต้นเนี่ยนำฝากเข้าบัญชีธนาคาร แต่ดอกเบี้ยเนี่ยนำไปใช้จ่าย ทั้งสองกรณีดิฉันรับฟังค่ะดิฉันรับฟัง ถามว่าเชื่อไหม ดิฉันรับฟังอย่างเดียว ส่วนจะเชื่อว่ามันเกิดจากความผิดพลาดหรือไม่ ขอดูเจตนา ทั้งสองกรณียังมีโอกาสนะคะดิฉันก็ให้โอกาสว่าเอาเป็นว่าดิฉันรับฟัง แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันต้องทบทวนความจำนั่นก็คือว่า ดิฉันเป็นพนักงานสทบที่รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดระนอง นะคะ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผู้ช่วยเลขานุการในคณะอนุกรรมการสนับสนุนและติดตามการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านระดับจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะอนุนะคะ ดิฉันลงพื้นที่จังหวัดระนองบ่อยมาก แล้วก็เจอหน้า เจอตากับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านแม้กระทั่งกับผู้ที่โทรมาเนี่ย บ่อยมากและในทุกครั้งดิฉันจะเน้นย้ำในเรื่องของการบริหารจัดการให้เป็นไปตามระเบียบ นะคะ มีค่ะกองทุนที่เขาเก็บต้นแล้วแยกต้นแยกดอกเป็นคนละบัญชีมี แต่เมื่อเขารู้แล้วเขาปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้นให้ถูกต้อง และเขาสามารถอธิบายเส้นเงินตัวนี้ได้หมดและประกอบหลักฐานได้ไม่มีเงินขาดหายเลยแม้แต่บาทเดียว เช่นเดียวกัน กับ2กรณีที่โทรประสานมาดิฉันก็ให้โอกาสโดยการที่ให้กลับไประลึกชาติ ว่า ในครั้งที่ท่านเก็บเงินมาได้ แต่ละปี เก็บ เงินมาได้ปีละเท่าไหร่และในแต่ละปีปล่อยกู้ให้ใคร ดอกเบี้ยเท่าไหร่ให้ เขียนมานะคะ การใช้จ่ายเงินต้องประกอบหลักฐานการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่2หรือกรณีที่1ทุกอย่างตรวจสอบได้ถ้าท่านชี้แจงเส้นเงินได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าท่านชี้แจงไม่ได้โอกาสที่2มีนั่นคือ กฎหมายระวังไว้ก่อน นะคะกฎหมายระวังไว้ก่อน ท่านต้องหาเงินมาคืน ให้กับกองทุน อย่างที่ดิฉันบอกค่ะ เงินบัญชีที่1คือเงินงบประมาณแผ่นดิน รายได้ที่เกิดจากเงินทุนของแผ่นดินคือรายได้ของแผ่นดิน ไม่ว่าท่านจะนำไปใช้จ่าย ในเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณที่มันจะเกิดขึ้น ผลประโยชน์กับส่วนรวมในหมู่บ้านของท่าน ต้องมีหลักฐาน เป็นประจักษ์ที่พิสูจน์ได้ นี่คือโอกาส และที่ผ่านมา จังหวัดระนองนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันออกตรวจแล้วก็พบเรื่องของการทุจริตเงินผลกำไร ก็ผิดหวัง นะคะเหนือความคาดหมายด้วยมูลค่าสูงถึง3ล้านบาทเศษ ก็ยังอยู่ระหว่างการ ทำเรื่องหลักฐานดูเรื่องหลักฐานแล้วก็หายอดเงินที่ชัดเจน แล้วก็ในระหว่างนี้ก็ให้โอกาสให้เขาโอนเงินชำระคืน ซึ่งส่วนน้อยนะคะ ที่จะรับโอกาสนี้ในการแก้ปัญหา แต่ก็ยังมีความหวังว่า อย่างน้อย คนเรามันเกิดมาแล้วมันต้องมีสำนึกดี ทำอะไรที่มันคิดว่าตัวเองผิดพลาด เมื่อผิดไปแล้วก็ต้องแก้ไข โดยการชดใช้ ถ้าหากเพิกเฉย นะคะ ก็ต้องเป็นกระบวนการของกฎหมายที่จะต้องนำมา พูดคุยกัน ก็หวังไว้ว่า ความผิดพลาดนี้มันเป็นแค่ความผิดพลาดด้านการบริหารที่เส้นเงินมันยังอยู่ครบ จำนวนเงินมันยังอยู่ครบนะคะ ก็ เริ่มต้นแผนการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมของอำเภอสุขสำราญก็ในวันที่ 18 กันยายน 2568 นี้นะคะและคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก็หวังว่า กองทุนหมู่บ้านที่เข้ามาฟังที่ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญก็ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะนำไป สำรวจกองทุนของตัวเองถ้ามีการดำเนินการที่ผิดพลาดหรือไม่เป็นไปตามระเบียบก็แก้ไขซะก่อนที่จะเจอการตรวจสอบ ค่ะแล้วพบกันนะคะสำหรับกองทุนหมู่บ้านอำเภอสุขสำราญค่ะสวัสดีค่ะ